น้องจะอยู่มาอยู่กับพี่ไหมพี่จะพาไปเลี้ยง
ไปไหนป้าไปไหนอีชวนน้องมาอยู่
มาชวนน้องมาอยู่
เนาะ มาอยู่กับพี่หัวล้านนี่นะ
กับพี่
เลี้ยงรถเออ
หัวล้าน เลี้ยงมาเลี้ยงรถเลี้ยงปลวก
ฮะนี่ป้าน้องไปกินอะไรนะ
เลี้ยงวัว กินหมูกระทะหัวปลวก
โอ้พาน้องไปกินปลวก ว้าร้อยกันเด่นได้พาไปเลยที่
นั่นนะ
อ๋อ
นั่น
ป้าน้องไปกินปลวก
นะ
ไม่เชื่อไอ้หัวล้านขี้โม้เลย
อีบ้าหัวล้านคนล่อคนดังวันนี้ทำไมได้เว้ย
เนี่ยเจนนายมากุดหัวปลวก
ทำไมได้นะ
เจนนายมากุดปลวก
ขุดปลวก ยุคโควิดนี่ขุดปลวกกินปลวกแล้ว
เจนนายกินปลวก
เห็นว่ารวยจังมีรถไล่กันโมแล้วว่างนี่มาขุดปลวก
ขุดปลวก
แหล่เทีย ขุดปลวกแล้วนะในลองขุดแหล่ที่นี่ขุดไปจังเร็วเนาะ
นี่นี่นี่
ขุดอ้าปลวกอ้าปลวก
นี่
ใน
นี่
โอ้นี่ขุดอ้าปลวกแล้ว ร้อยแล้ว
นี่ปลวกนี่
อดจังแล้วนี่คุณดังเราเลยอยู่โควิดอ้าปลวกแล้ว
นั่น ปลวก
อ๋อใน
ไม่ ไม่มี
ขุดไปเลยกินปลวกเอ้ยกินปลวก
อันนี้
เนาะ
ไม่มีคนตรงก้านเสือให้กินเลย
กวักนองเลยเอาไปกวักนอง
เหี่ยวไปกวักนอง
เห็นว่ารวยจังฮะปลวกแล้ว
ปลวก
ในเลยที่ฮะเลย พบแล้วไหม
นี่
โอ้
นี่นี่
พบแล้ว โอ้ อ๋อนี่ฮะปลวกนะ
นี่นี่ แม่ปลวกนั่นนะ
อ๋อแม่ปลวกนี่แหละลูกมันมีเต็มเม็ดจังหูเม็ดแต่ว่ามันจะมีไอ้แม่ปลวกมันตัวเดียว ปลวกโลกนึงแม่ปลวกตัวเดียวนู้ ร้อยแล้ว ในชวนน้องมากินปลวกกับปีวลานนี่
น้องๆคนไหนสนใจแม่ปลวกมากินได้นะ
<laughs> ปีวลานเลี้ยงเต็มที่
ปีวลานเลี้ยงเต็มตีปลวกตั้งปลวกให้น้องคนเดียว
ว้าร้อยจริงเว้ยเห็นว่ารวยนึกว่าจะพาไปเที่ยว ชวนมากินปลวก
ป่าไปเที่ยวแต่ถ้าน้องมากินแม่ปลวกปีจะป่าไปกิน
ไอ้เด้
ปลวก
<laughs> ปากินหมูกระทะ
หมูกระทะ
<laughs> กินปลวกกระทะ ร้อยจริงเว้ยเลยที่อายุโควิด ล่อนี่จัดล่ออย่าให้ล่อว่าเพื่อน
ล่อแล้ว ล่อแต่ไม้ตางวังนี้
<laughs> เอาไม่ตั้งเลยลาวเอ็นมัวรวย
ไม้ตางไง
เนี่ยมีตั้งหลายล้านแล้วไอ้เจ้ย
ร้านนี้กินไม่ได้
ในเต็นในน้องเลย <laughs> ร้อยจริง เออเลยที่อ่ะ ต้องมากินปลวกแล้วนี่
เนี่ยปลวกชัดเจน
นะ ร้อยจริงนี่เลยตัวเท้าปลวกใหญ่นะ
ตัวเตา ตัวเตา
แต่มันจะมีลูกปลวกไหมปลวกนี่จะมีปลวกอยู่ลูกนึง มีปลวกอยู่ตัวหนึ่ง
นั่นนะ
ไม่เชื่อไอ้หัวล้านขี้โม้เลย
ไอ้เวลาเนี่ยมันขี้โมไป <laughs> เวลาขี้โมตายนะ
เนี่ย
ขี้โม